ผึ้งหลวงครับผม รังอ่อนๆ ฐานรุดนะครับ ตีครับผม ฐานรุด ฐานเธออยู่ข้างล่างนะครับผม น้ำก็ได้อยู่นะครับผม เหยียบไม่ค่อยดี ไม่โกงใจบ่ กำลังดะตึเลย พวกไปเธอทำไมแต่เนาะ ว่าตึกี่เนาะ ตาย ยัง ตีไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่า มาอยู่อีกทีครับ ไม่ไปไหนนะครับผม น้ำได้นิดหน่อยครับ น้ำ หน้าตึก หน้าตึก <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงไปดูข้างล่างต่อนะครับผม ฐานเทิงอยู่ข้างล่างนะครับฐานเทิงอยู่ข้างล่างนู้น <laughs> ฐานเทิงเดี๋ยวดูข้างล่างต่อนะครับ โอเคครับผม
รุมมาไป